นั่นไง นู่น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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าเขาเจอนี่เขาเจอสองดอกแล้วเดียว
เดี๋ยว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 เขาจะเก็บเขาจะเก็บ
ไม่อุ้ยนี่สามดอกอุ้ยอุ้ยตรงนี้ขอเก็บนะ
พออีกแล้ว พออีกแล้ว
ขอเก็บเถอะ สวยอะ โอ้โห ดอกนี้สวยมาก สวยอีกดอกหนึ่งแล้ว โอ้โห ขา แม่เจ้า อุ้ยสวยอะ แต่สาวสุ
นี่คือต้นผักหวานเลย
ทำแตกไปหน่อยนึง
ใหญ่ต้นผักหวาน
โอ้โหงาม โอ้โห ขาใหญ่มากเลยอะป้าด เขามากับหมานเลยเนาะ คักเนาะ นี่
สวยอะไร
สวะแล้วนู่นใต้นู่นน่ะ เห็นไหม
เงา
เห็ดหน้ามอม นั่นน่ะดอกเล็กอะ หมานหมานหมานเลย เห็ดหน้ามอม
ไม่มีต้นเลย
เห็ดอะไร ไหน เห็ดอะไรปะ คอยคือบ่เห็นล่ะ
สวะนาไร
<laughs> โอ้หมานละเด้อเห็ดทานดอกหนึ่งนี่ มันจะเกิดอยู่แต่มงเก่าๆนี่ล่ะ โอ้โหขาใหญ่มากเลยอ่ะป้าดโถ ทุกคนดูขาสิ บักย่างใหญ่เลยขาแม่ ตัดหลายก็เสียดายดิ ขี้ดินมันยังหลาย นี่ เห็ดถ่านดอกหนึ่ง เฮ้ย เอาป้าไม่เห็นเหรอเฮ้ย ของเขา มั่วและมั่วมั่ว
อะไรเนี่ยก็เห็นก่อนแล้ว แม่เนี่ยรอยเขาตัดไม้
มั่ว ถ้าเห็นเองต้องทำท่าแล้ว เองต้อง มีเสียงแล้ว เฮ้ย หมาน สาวสุหมานเด้
เลิกเดินด้วยกันเลย
นี่ หมาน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  เห็ดน้ำหมากหนึ่งดอก ไหนดูสิ ไหนขอดูหน่อย
เฮ้ย
ป๊าดเพิ่นได้เห็ดงามหมดแล้ว ทำเป็น เดี๋ยวมองหาข้างๆก่อน เผื่อจะได้ใหญ่กว่านี้
อุ้ย แน่นแต่ว่า
ทำคือ ขอได้ปะ
ขอยังไม่ให้
โอ้โหห่วง สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับสาวสุอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวสุก็พาทุกคนเข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้สาวสุอยู่ที่ เขาอังคารนะคะ ทุกคนโซนเดิมเลยค่ะ เนาะ เดี๋ยวทุกคนมาลุ้นกับสาวสุนะว่าวันนี้สาวสุจะได้เห็ดกันไหมตอนนี้มาสายแล้วทุกคนมาจนบ่ายแล้วไม่รู้จะได้เห็ดไหม ไม่รู้ว่าเห็ดรอบบ่ายจะออกให้สาวสุเก็บไหมเนาะ ไปลุ้นไปชมด้วยกันค่ะทุกคนไปกันเลยค่ะ เอ้านี่ได้เห็ดครกนี่ 2-3 ดอกเลย อ้าวอ้าว ก็หมานสิคะ นี่ แถวนี้อีก2 ดอกนี่ จึ๊บ จึ๊บ3 ดอก ดอกเดียวแค่นั้นทำเป็น เห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดเบื่อ
เห็ดรวมยากเปล่า
ไม่มีที่ไหน
นี่คนใดอีกแล้วดอกหนึ่ง
จะมีเยอะกว่านี้นะ หรือว่ามันเหลือแค่นี้
มันเหลือแค่นั้นแหละเขาเก็บไปหมดแล้ว คนเข้าป่าทุกวันเนาะ
น่าจะเห็ดอ่อนๆเหมือนหน้าตา
มีเสียงรถเข้ามาด้วย
น่าจะขึ้นมา
เดินมาถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ทุกคน
ที่เรามามี
ไหน เขาสูงอะนะ
ก็เราอยู่ลูกอีกลูกหนึ่งที่สังเกต
เหรอ ทุกคน เหมือนจะพากันเดินหลงเนี่ย หลงไหม ฮะ
ใครหลง
<laughs> เขาหลง <laughs> ทุกคน ได้ยินเสียงน้ำตกไหม น้ำตกตรง สาวสุอยู่ระหว่างเขาอังคารแล้วก็จะเป็นเขาสูงเนาะ กึ่งกลางจะเป็นน้ำตกนะทุกคนเดี๋ยวสาวสุจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าจะมีน้ำไหม ทางเดินแบบค่อนข้างจะชันนะทุกคนเห็นไหม นู่นไอตีไปนู่นแล้วไปค่ะทุกคน ต้องระมัดระวังในการเดินหน่อย โอ้ อุ้ยทำไมตรงนั้นสวยจังเลย ทุกคนดู นี่ น้ำตกเล็กๆอยู่ตรงนี้ โอ้โหเป็นหน้าผาใช่ไหมตรงนั้นอะ โอ้โห สวยดีอะตรงเนี้ย มันเป็นช่องแบบ ทุกคนดู โอ้สาวสุเดินมาถึงนี่เลยนะรอบเนี้ย ตรงน้ำตกนะคะทุกคนนี่ นู่น มันไหลมาจากด้านบนนู้นนะคะ แล้วก็ไหลลงมานี่ ลงมา แล้วก็ไปนู่นค่ะ นู่นตรงนู้น บรรยากาศดีมากเลยตรงเนี้ย สวยอะ
จะลงไปตรงนู้น แต่นู่นหรือว่าไปนู่นภูเขา
ไปตรงไหนอะตรงไหนมันเดินง่ายอะ
ไปที่นู่นก่อน
ฮะ ตรงนี้มันรกนะฝั่งเนี้ย
ขึ้นเขานี่ กระโดดข้ามไปก็ได้นะขึ้นเขา
สวยอะน้ำตกอะ ไป เอาลงตรงนี้ได้เลยเหรอ โอ้ไอตีพา adventure มากเลย ทุกคน ดูสิ ไม่ใช่เขาจะกลิ้งลงไปเหรอเนี่ย วิทำไมตรงนี้สวยจังเลยอะ ดูดิ ถ้าหน้าน้ำเยอะๆนี่คงจะแบบ ปะ เป็นถ้ำเหรอ
เออ
ทุกคนมีถ้ำด้วยอ่ะ
ถ้ำนาคา
ทุกคน
มีคนมาทำไว้
โอ้น่าจะมีคนมาทำไว้อ่ะ พาทุกคนเดิน ข้ามน้ำตกไปนะ ดูนี่ ฟ้าอยากถ่ายรูปตรงเนี้ย
เขาเสียงมาทำ
โอ้ลื่น อึ๊บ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  มีหน้าต่างด้วยอ่ะ
มีปูนมีอะไรกัน
สวยนะ ขอเก็บนะ
ขออีกแล้ว ขออีกแล้ว
ขอเก็บเถอะสวยอะถื
ต้นผักหวานนี่ใหญ่มาก
อก่อน ทุกคน
ขออีกแล้ว
สาวสุเจอ
สดชื่นเลย
<laughs> ทุกคนเห็ดหน้าแหล่ ขาใหญ่อีกแล้วทุกคน โอ้โหดอกนี้สวยมากสวยอีกดอกหนึ่งแล้ว โอ้โหโอ้โหขา แม่เจ้า โอ้ยสวยอ่ะ แต่สาวสุ
นี่ดูต้นผักหวานเลย
ทำแตกไปหน่อยนึง
ใหญ่ไหมต้นผักหวาน
โอ้โหงาม งามมาก
บ่มีมันมีไฟ
ตัดขาเลยค่ะ
ตัว
อุ๊ยสวยมากเลยดอกเนี้ย
โหเด็ดกันจน
ขาใหญ่มาก เห็ดหน้าแหล่ไม่เคยเจอเห็ดหน้าแหล่ดอกใหญ่ขนาดนี้เลย ป้าขอ
เอาเก็บเลย
เห็ดอะไรอ่ะ
เก็บหา
เอ้ย
ดอก
งามมากเลย นี่ทุกคน ขาใหญ่มาก เห็ดอีหยังอ่ะ เขี่ยแรงเท่าล่ะ
ลองกินนะ
เขี่ยขนาดนี้
ก็อร่อยมั้ง มาให้ธรรมชาติก็กินบ้าง
อ้าว ทุกคน
มาเจอห้องน้ำครับ
สาวสูเดินมาพอของหน้าอีกแล้วเด้อนี่
กดขี้พอดีเลย
อยู่ในป่าก็มีห้องน้ำให้เข้านะ รอบก่อนสาวสุเดินมาจากฝั่งทางนู้น
มีคนมาเข้าจริงเนี่ยเราสู้ๆ
ไหน ผู้หญิงแน่เลย นั่นน้ำก็มีดิ ทุกคน
เข้าเขาอยู่
ใครอยากเข้าห้องน้ำบ้าง ที่ ตอนรอบที่แล้วสาวสุมาจากฝั่งทางนู้นนะคะนุ่นฝั่งทางนู้น เดินมาเจอห้องน้ำตรงนี้แล้วก็เดินวกกลับ รอบนี้มาจากข้างหลังมาเจออีก เนอะ ขอได้ไหม อ้าว โห จะขอสักหน่อย
ไม่ให้ นี่แมวเราเก็บเถา
เอามันขามันตันอยู่ดีนะน่ะ
ตันที่ไหนเรา
ฮะ เอา เน่าแล้วเหรอ เอาทำเชื้อไว้นี่แหละ
ที่ตัดทุกอย่าง
ฮะ เห็ดยางหรือเห็ดครกเห็ดครก
น่ากินมากเลยอ่อนๆเลย
นี่ไง นี่ นี่ อ่อนๆเลย ขาตันๆเลย
นั่นไง นั่นไง
ไหน
นั่นแหละ เราไม่ได้เรา
เนี่ยกำลังจะโผล่ขึ้นมา โอ้หมาน กำลังตะโผล่ขึ้นมา หมดแล้ว โอ้นี่ไง โอ้โหยิ่งเขี่ยก็ยิ่งเจออ่ะ วันนี้มันโผล่ไม่ไหว
เท่ เท่
มันโผล่ไม่ไหว จะโผล่อ่ะ ดูดิเนี่ย นี่ กำลังน้อยๆนึง
มันจะเน่า ไม่เห็นเลยเน่า เป็นเหลืองนี่
เห็ดครก เห็ดอะไร ฮะ อุ้ยสวยอ่ะ โอ้ เขาเจอ
ใครเจอที่แท้
<laughs> เขาเจอนะเธอ
เดี๋ยวป่ะ
โอ้ น้อง งามเท่าล่ะทำไมน้องมาตัวเดียวอะ น้องมาคนเดียวอันเดียวล่ะ ทุกคน สาวสุเตะเฉยเลย แหมก็เห็นมันตุงๆอ่ะ เนี่ย กำลังจะโผล่ ได้ดอกเดียว ดอกเดียวก็เอา เจอเหมือนกัน นี่กำลังตะโผล่ ชึบ สวยงาม เห็ดตอนบ่าย นี่ทุกคน ตะมุตะมิ อุ้ยนี่เขาเจอดอกเนี้ยสองดอกอะ เจออีกเหรอ โอ้ ตาฟางหมดแล้ว มองไม่เห็นเห็ดเนี่ย
ไม่ใช่เหลือง
โอ้ ทากินจนจะหมดแล้ว มีข้าวอยู่ข้างใน ทำไมเหลือไว้ให้แค่นี้ล่ะ กำลังจะโผล่เลยทุกคน นี่ค่ะ อีกดอกนึง นี่ กำลัง
นี่ทำไมมันจะช้า เน่าเหรอ
ตูนๆขึ้นมา ตุลุนตุลุน นี่ นั่นไงนู่นนู่นนู่น เดี๋ยว
เดี๋ยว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 เขาจะเก็บเขาจะเก็บ
ป้าเขาเจอนี่เขาเจอสองดอกแล้วเดียว ไม่อุ้ยนี่สามดอกอุ้ยอุ้ยตรงนี้นี่โอ้ใครเดินเหยียบเนี่ย มันใช่คนเดินเหยียบจริงๆอุ้ยดู
เขาเก็บเลยนะ
ไม่ได้
ที่เก็บของเขาแล้ว
อันนั้นไม่ให้นั้นของเขานั่นน่ะ อย่า
ของเขา
<laughs> อย่าไม่ใช่ของเขาเขาเจอแล้ว
เขา โอ้อยากเก็บ
<laughs> แย่งเห็ด เกิดการแย่งเห็ดกันแล้วนะทุกคนโอ้นั่นไงอีกสองดอกป้าไม่เห็นเหรอนั่นนู่น นั่น
เก็บเลยอยากเก็บ
โอ้โห นี่ แย่งกัน มันดี มันดีทุกคน หมวนกรุ๊ป โอ้โห อย่างสวยอ่ะเอาไหนล่ะ อ๋อนี่ไงอยู่นี่ นี่นะคะ สาวสุเห็นตรงนี้แล้วก็ถัดกันไปอีกหน่อยนึงอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม ทุกคน มาเก็บอันนี้ก่อน นี่ ชึบนี่โอ้โหกำลังสวยๆเลยอ่ะ นี่ ตรงนี้สองดอก นี่ โอ้โหเห็ดมันกำลังขึ้นนะเนี่ยตอนบ่ายเนี่ย เพลินสิคะ นี่สองตูมตรงนี้ โอ้หมานจัง มันต้องเหลือตาบ้างเละนี่ เห็นไหมว่าคอยว่าแล้ว เห็ดมันจะออกตอนบ่ายเนี่ย ใครมารอบบ่ายก็จะได้ประมาณนี้นะแต่ว่าต้องตาดีๆนะทุกคนจะได้เห็ดประมาณนี้เลย กำลังตูมๆอุ้ยทุกคนนู่นอยู่ใต้ต้น โอ้ยแล้วทำไมดอกงามจังล่ะ อุ้ย อุ้ยดีนะไม่มีใครเห็นขอบคุณนะคะที่รอพี่น้อง ทุกคนเห็นไหมอ่ะให้ทุกคนดูก่อนทุกคนเห็นไหม นั่นไม่มีใครเห็นแต่สาวสุเห็นอยู่นี่เห็นไหม งามแท้ล่ะ โอ้โห สวย นี่ ขอบคุณนะน้องที่รอพี่อ่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะทุกคน ตอนนี้สาวสุเดินมาถึงรถแล้วนะนี่รถจอดไว้นี่ เดินแบบอ้อมไกลมากเลยนะคะวันนี้เพราะว่าเห็ดมันออกห่างแล้วเนาะ ก็ใครที่อยู่ทางไกลนะคะที่คิดจะมาเนาะสาวสุว่าไม่คุ้มค่าน้ำมันนะคะ อันนี้สาวสุเดินไกลมากเลยนะเนี่ยค่ะเห็ดที่ได้ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ก็คือที่ได้ตุมๆนี่คือเป็นเห็ดที่ออกช่วงบ่ายนะคะ ทุกคน ใครที่อยู่ทางไกลก็ไม่ควรมานะ เพราะว่าเห็ดมันห่างมากจริงๆค่ะ อันนี้คือไม่ได้หลอกกันนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ สาวสุต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วเนาะ เอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวอีกวันสองวันสาวสุจะไปเที่ยวดูที่สายตรีนะคะทุกคน อย่าลืมติดตามรับชมสาวสุไว้นะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดเนาะว่าเห็ดออกหรือไม่ออกนะสำหรับคลิปนี้สาวสุต้องลาไปแล้วค่ะ เอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ <laughs> อะไรของเธอ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันค่ะ
ตก
โอ้ย โอ้ยทุกคน โอ้ยโอ้ยเทกระจาด ตายแล้ว โอ้ย
ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเลย
เก็บเก็บเก็บ อะไรเนี่ย